เกี๊ยวกุ้งชายสี่ งงเด้ งงเด้ งงเหมือนกัน ไม่รู้ว่าออกมานานหรือยังนะ แต่ว่าไปเจอมาใน cjmore นะ สำหรับชายสี่อันนี้นะ เขาจะใช้ชื่อว่าชายสี่โกลล์นะ ส่วนประกอบจะมีเนื้อหมูและก็เนื้อกุ้งนะครับ เป็นแบบว่าหมูผสมกุ้งนะ ข้างในน่าจะมีน้ำจิ้มให้ด้วยหรือเปล่า ไม่รู้ ไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวไปดูกันดีกว่า นี่ พอแกะออกมานี่มีเกี๊ยวทั้งหมด 5 ชิ้นนะ ข้างในนะครับก็จะมีน้ำจิ้มนะครับ แล้วก็มีส้อมให้ด้วย เดี๋ยวชิมน้ำจิ้มก่อน น้ำจิ้มเป็นหวานอมเปรี้ยวนะครับ รสชาติมันจะออกแบบจิ๊โฉจ๋าหน่อย ไม่ได้แบบออกแบบญี่ปุ่นนะ ราดลงไปอย่างนี้เลย เดี๋ยวให้ดูด้านในกันก่อน ด้านในเป็นหมูผสมกุ้งอย่างนี้นะ ชิม หมูผสมกุ้งเนี่ยคือเนื้อมันแน่นมากเลยหนึ่ง สองเลยคือแป้งมันบางมากเว้ย แต่ว่าไส้มันอ่ะมันจะเด้งๆหน่อย มันจะคล้ายๆลูกชิ้นหน่อย แต่ว่าก็ไม่ได้แบบลูกชิ้นจ๋าขนาดนั้น ส่วนรสชาตินะครับ ถ้าเป็นเกี๊ยวธรรมดาเนี่ยจะออกเค็มๆหน่อย แต่ว่าพอมาเจอน้ำจิ้มเนี่ยที่มีรสชาติที่หวานอมเปรี้ยวนะ มันค่อนข้างที่จะเข้ากันนะ เอาจริงๆ ถ้ามันมีน้ำส้มกับกระเทียมเจียวเพิ่มมาให้ด้วยนะ ผมให้ 10 เต็มเลย แต่เอาจริงๆ แค่นี้ก็อร่อยแล้ว 39 บาท ไปซื้อเถอะ ชายสี่โกลล์ เดี๋ยวรอบหน้าจะมาลองบะหมี่ให้ดู สำหรับวันนี้โคตรอร่อย ต้องลอง